วันนี้เราก็ทำโรงเรือนเสร็จเรียบร้อย คุมหลังคา แล้วก็ลงปลูกได้ยังไม่เต็มที่ ลงปลูกได้แค่หลังคาโรงเรือนนี้ อันนี้ยังไม่ได้ลง เมื่อวานเดินจนขาลากแล้ว <laughs> ตรงนี้ เดินเอากล่องโฟม เดินเอาพลาสติกคลุม เดินเอาน้ำลง โอ้ อันนี้คือสลัดแก้ว สลัดแก้ว อันนี้คือฟิลเล่ค่ะ ที่ลง ที่เขาโตเพราะว่าอนุบาลไว้ที่หนึ่งแล้ว ค่อยเอามาลง อันนี้ก็จะเป็น green oak green oak กำลัง กำลังยืด ฝนไม่ตกมันก็จะยืดยืด อันนี้ red oak อันนี้ red oak อันนี้ก็ฟินเล่ค่ะ ฟินเล่เหมือนกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสลัดแก้วนี่ สลัดแก้วก็สวยนะ แต่เขาต้องการแดดค่ะ สลัดแก้วนี่ ถึงหน้า หน้า หน้านี้จะเป็นหน้าฝน แต่ก็ห่อได้ดีอยู่นะ สลัดแก้ว เดี๋ยวเมื่อวานนี้ก็ให้ช่างทำโครง โครงเหล็กไว้ เดี๋ยวก็จะแซมด้วยไม้นี่ จะแซมด้วยไม้แล้วก็ปลูก ไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรดี จะปลูกบวบให้มันเป็นลูกลงมา ปลูกบวบ บวบหอมหรือบวบเหลี่ยม หรือว่าบวบงูดี บวบงูน่าจะไม่ ไม่ปลูกอ่ะ เพราะว่ามันอายุสั้น ถ้าบวบหอมนี่อายุยาวนะ ได้เก็บนานๆ หรือว่ามะระจีน เอา เอารุม <laughs> เอาสี่อย่างเลยไหมนี่ มีขาสี่ขา เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ากระทกลกก็ได้อย่างเดียว เพราะว่าเขาต้นจะ เขาจะพุ่มใหญ่เลื้อยไกล จะเอาอะไรดี จะเอาอะไรดี ปลูกลงตรงนี้ จะจัดสวนให้ ให้น่าอยู่ ข้างบนก็จะทำเป็นซุ้ม ข้างล่างก็จะทำที่นั่งเล่น ข้างๆสวน นั่งจิบกาแฟนะ นั่งจิบกาแฟแล้วก็ ไป ชมสวน อุ้ย สบายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะทำให้มันมีที่ย้อยๆลงมานี่ เอาอะไรลงไปดี จะ จะปลูกอะไรดี ช่วยคิดหน่อยค่ะทุกคน บวบหอมมะระจีน ฟักทอง เอา เอาอะไรดีปลูก หรือว่าชมจันทร์ดี ชมจันทร์ก็สวยเนาะ ตอนเย็นก็จะมีดอก ขาวๆเต็ม ก็สวยไปอีกอย่างเนาะ เจ้าชมจันทร์ดี ชมจันทร์ก็กินได้นี่นา เอาอะไรที่กินได้เนาะ หรือว่าองุ่นก็ใช้เวลานาน เอาอะไรดีเอ่ย <laughs> นี่นี่นี่มาลุ้น แล้วก็เราก็ต้องลุ้นว่าเราจะปลูกได้งามได้ได้ขึ้นไปได้เลื้อยไหมเนาะ เนี่ยเราจะได้ปลูกปลูกให้มันได้เลื้อยไหม เราก็จะจัด ดอกไม้น่ารักน่ารักไว้ตรงนี้ เวลาใครมาชมสวนก็จะได้นั่งพักผ่อน เบิร์นเด้ เอาเอาเอา ไอเดียใหม่ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีนะคะ